นี่คือทางแก้ปัญหานะครับ ประเทศจีนทำไมถึงขาดแคลนแรงงาน ในอดีตนะประชากรจีนมันเยอะ รัฐบาลมีนโยบายให้มีคนลูกมีลูกได้แค่คนเดียว ใช่ไหมครับเพราะว่าประชากรเยอะรัฐบาลดูแลไม่ไหวแล้ว ดังนั้นพอวันนี้เด็กรุ่นเหล่านั้น ก็โตขึ้นมาอยู่ในวัยแรงงานแต่ว่ามีปริมาณที่น้อย นะครับเขาก็เลยต้องดิ้นรนด้วยการใช้เทคโนโลยี หรือการย้ายฐานการผลิตไปผลิตที่ประเทศอื่น ผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องมากกว่านะครับ บางทีเราไปอยู่ประเทศอื่นเราก็ไม่ได้สิทธิ์ เพราะเราไม่ใช่คนประเทศของเขา เขาได้สิทธิ์ให้เราไปเรียนที่ประเทศเขาได้แต่เขาเก็บตังค์เรา แล้วเขาไม่ให้สิทธิ์เราทำงานด้วย ถึงแม้ว่าเราจะทำงานมีรายได้เขาก็หักภาษีไว้เลย แล้วก็ไม่ให้คืนด้วย ถ้าคุณจะไปขอคืนคุณจะสู่กลับส่งตัวกลับ เห็นไหมครับ นั้นต่างชาติเขาก็ไม่ได้สิทธิ์ให้คุณแค่คุณมาประเทศเขาหนึ่งคุณมามีสิทธิ์มาเที่ยว คุณมีสิทธิ์ มาเรียน แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาทำงานยกเว้น อาชีพเฉพาะ ซึ่งมีความจำเป็น หาคนในประเทศไม่ได้เท่านั้น จึงจำเป็นต้องจ้างแรงงานต่างชาติ แต่ก็ต้องมีบริษัทให้การรับรอง แล้วประเทศไทยมันเป็นยังไงเหรอครับ แล้วทำไมวันนี้ประเทศไทยจะต้องให้สิทธิ์กับต่างด้าวมากขนาดนั้น คุณดูแลคนไทยดีหรือยัง คนไทยยังไม่ได้สิทธิ์เลยบางคน ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดงานบางอย่างมันไม่มีคนไทยยอมทำก็เป็นหน้าที่คุณคุณต้องย้ายฐานการผลิต คุณก็ไปตั้งโรงงานที่พม่าถ้าคุณอยากได้แรงงานพม่า ใช่ไหมครับ หรือไม่คุณก็ หาเทคโนโลยีมาใช้แทน ผมไปเมืองจีนมาล่าสุดเนี่ยครับ ผมไปโรงงานผลิตปุ๋ยที่ใหญ่มากเลยในประเทศจีนครับ เนื้อที่นี่โอ้โหเดินไม่ไหวอ่ะ ต้องนั่งรถ นะมีอุปกรณ์มีเครื่องต้มมีสายพานลำเลียงมีอะไรเยอะแยะหมดแต่ไม่มีคนเลย แล้ววันนี้เขาก็พาผมไปที่ห้อง control นะมีพนักงานอยู่ประมาณ20กว่าคนแต่คุมโรงงาน ปุ๋ยซึ่งหล่อเลี้ยง เกษตรกรทั้งภาคทั้งมณฑลเลยครับจากโรงงานนี้โรงงานเดียวแล้วยังมีเหลือส่งไปบางมณฑลอื่นด้วยแต่ใช้คนงานแค่20คน เขาใช้ AI ทำครับ จะมีพนักงาน20คนนั่งเฝ้าหน้าจอคอยดู นะครับจะมี report ขึ้นมาที่หน้าจอแต่ในระบบการผลิตทั้งหมดใช้หุ่นยนต์ทั้งหมดครับ ทำไมเขายังต้องดิ้นรนแบบนั้นเลยแล้วก็มีโรงงานของจีนมันต้องสมัยก่อนเนี่ยหลายๆประเทศตอนที่สมัยคนจีนยากจนเนี่ย ก็มีโรงงานหลายๆโรงงานไปตั้งที่จีนนะเพราะค่าแรงถูกมากสมัยก่อนคนงานจีนเนี่ยปริญญาตรีเงินเดือน 2,500 นะครับ ตอนนั้นผมรู้สึกจะได้รับเงินเดือนอยู่ประมาณ 10,000 ตอนนั้นผมอยู่เมืองไทยนะผมปริญญาตรีเนี่ยผมเงินเดือน 10,000 แต่ที่เมืองจีนเนี่ย นะมีโรงงานหลายๆโรงงานจากประเทศไทยย้ายฐานการผลิตไปผลิตที่ประเทศจีน เพราะว่าอยู่เมืองไทยจ้างคนไทยได้คนเดียวแต่จ้างคนจีนได้4 คน เขาก็ไปอยู่ที่นั่นกันเยอะมีโรงงานจากฝรั่งก็ย้ายไปโรงงานไปผลิตที่ประเทศจีน แต่วันนี้ ประเทศจีนถึงเวลาที่ต้องย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศตัวเอง เพราะว่าค่าแรงปริญญาตรีของจีนเนี่ย เดือนละ 50,000 นะเวลาก็ผ่านมาประมาณ30 กว่าปี จากค่าแรงก็ 2,500 ขึ้นมาเป็น 50,000 นะครับเขาก็ไม่เห็นดิ้นรนเอาคนงานไทยหรือเอาคนงานพม่าหรือเอาคนงานประเทศไหนไปเลย นะเขาใช้วิธีการ อุตสาหกรรมบางประเภท ถ้าขาดแคลนแรงงานมากก็ใช้เทคโนโลยีถ้าเทคโนโลยีไม่ได้ไม่ตอบโจทย์ก็มีทางคือย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่ประเทศอื่น แล้วก็ส่งสินค้ากลับเข้ามาแต่นั่นเหมือนกันโรงงานในประเทศไทย นะครับถ้าเกิดคุณ ต้องการแรงงานพม่าคุณก็ไปตั้งที่พม่าเลย คุณจะมาตั้งทำไมในประเทศไทย แม้แต่ในงานก่อสร้างนะครับ เขาก็ใช้เครื่องจักรนะ เขาใช้ระบบ prefab นะถ้าเรียกผิดต้องขออภัยผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านการก่อสร้างก็เป็นบ้านระบบน็อกดาวน์ นะครับจะมีนายช่างใหญ่แล้วก็ใช้ยกมาประกอบเป็นบ้านไม่มานั่งก่ออิฐไม่นั่งมานั่งฉาบปูน การเทพื้นเขาก็มีเครื่องเทแล้วก็มีเครื่องโบกเครื่องอะไรเขา นะมีใช้คนแรงงานคนน้อยมากแล้วค่าแรงคนเขาเนี่ยแพงมาก นะค่าแรงเขาวันประมาณ 3,500 ตอนที่ผมอยู่นะ ดังนั้นเขาคงไม่สามารถจ้างคนงานก่อสร้างได้10 คนนะครับ เพราะตกวันหนึ่ง 35,000 ก็คงจะสร้างบ้านไม่ไหวใช่ไหมครับ แม้เขาก็แก้ปัญหาเขาได้เขาก็เปลี่ยนใหม่ จากระบบการสร้างบ้านของเรานี่ยังเทพื้นยังก่ออิฐใช่ไหมทำผนังครับของเขายกมาเลยครับมาจากโรงงานเลยครับนะครับ โรงงานผลิตให้ตามแบบ ทำไมเขาแก้ปัญหาได้ทำไมไม่แก้ปัญหาแบบมักง่ายแบบคนไทย แล้วผมรู้ว่าไอ้สสไทยหัวใจพม่านี่มึงเป็นอะไรครับ มึงเป็นอะไรนักหนาครับ คุณเคยต่อสู้เพื่อคนไทยหรือเปล่า ผมว่าบางทีนะ พม่าบางกลุ่มก็ผมว่าควรจะต้องผลักดันออกได้แล้วนะ เอาเฉพาะที่จำเป็นจริงๆเก็บไว้ วันนี้มันเริ่มเยอะแล้ว แล้วเราก็ต้องเลิกนะครับที่จะขายของถูกได้แล้ว คุณอยากได้ค่าแรงแพงแต่คุณยังอยากจะขายของถูก ทำไมประเทศจีนค่าแรงเขา 50,000 แต่เขาสามารถผลิตสินค้าราคาถูกออกมาได้ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการผลิตนะครับ เขาใช้คนน้อย ดังนั้นเมื่อลงทุนเครื่องจักรไปครั้งเดียวเนี่ยเครื่องจักรไม่มี OT เครื่องจักรไม่มีวันหยุดเครื่องจักรทำงานได้ตลอด24ชั่วโมง เขาจึงสามารถที่จะลดต้นทุนได้แล้วก็ส่งสินค้ามาขายประเทศเราในราคาที่ถูกเพราะเครื่องจักรเขาเดิน24ชั่วโมง ไม่ต้องเสียค่า OT ด้วยแต่บ้านเรานี่วันหยุดก็เยอะ ไม่รู้วันแล้วหนาก็หยุดอีกแล้วเดี๋ยววันฟันหลอก็แถมให้อีกอะไรเพื่อให้คนไปเที่ยว นั้นในเมื่อคุณต้องการจะเรื่องท่องเที่ยวคุณก็ต้องยอมรับว่าการมุ่งไปสู่ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยคุณจะมีวันหยุดเยอะไม่ได้ เพราะอุตสาหกรรมมันตาย เห็นไหม โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยครับ การเปิดโรงงานอุตสาหกรรมมาเนี่ยคุณจะต้องเดินเครื่อง24ชั่วโมง มันถึงจะคุ้มค่า ทำไมโรงงานหลายๆแห่งถึงมี3กะนะครับ เพราะเขาต้องการเดินเครื่องจักร24ชั่วโมง ก็มีคนงาน3กะ ถ้าเกิดมีโรงงานอุตสาหกรรมแห่งไหนครับเริ่มงาน8โมงเช้าเลิก5โมงเย็นนี่เจ๊งหมดส่วนใหญ่ไปไม่รอดครับ เพราะระบบเครื่องจักรลงทุนมาแล้วต้องผลิตให้ได้มากที่สุด เพื่อจะได้ ต้นทุนต่อหน่วยต่ำที่สุด เป็นการใช้เครื่องจักรอย่างคุ้มค่า แต่บ้านเราเนี่ย นะอย่างอุตสาหกรรมประมงเนี่ยมันควรจะเลิกได้แล้วนะ ถ้าคุณไม่สามารถ นะครับคุณก็ต้อง เลิกมัน วันนี้คุณพยายามจะจับปลาให้ได้ในราคาที่มันถูก นะครับ จนกระทั่งปลาเราแทบจะหมดจากทะเลแล้ว ใช้แรงงานต่างด้าวบนเรือประมงแรงงานไทยแทบไม่มี นะครับแล้วก็เกิดปัญหามากมาย ดังนั้นก็แสดงว่าอาชีพประมง มันอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบ อาจจะเป็นประมงแค่ชายฝั่ง ผมเชื่อเลยทรัพยากรธรรมชาติเราจะอุดมสมบูรณ์ ผมไปดำน้ำที่ประเทศอื่นๆนะครับ เขาไม่มีเรือประมงมากอย่างบ้านเราแต่เชื่อไหมครับว่า สัตว์น้ำเขาเยอะมากผมไปดำน้ำฟิลิปปินส์มาเลอะไรพวกนี้นะ สัตว์น้ำเขาเยอะจริงๆ เขาก็ไม่มีเรือมากเหมือนกับเราเราได้เรือโคตรเยอะ ใช่ไหม แล้วท้ายสุดครับเจ้าของกิจการเรือประมงรวยแต่คนงานก็มีชีวิต บ้าๆบอๆไปแล้วถ้าเกิดมันไปไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนอาชีพ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทะเลเราเนี่ยนะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำเนี่ย นะผมว่าเราจะทำเงินมากกว่า การมีเรือประมงครับ ครั้งหนึ่งครับ ผมไปดำน้ำที่ทะเลอันดามันเมื่อประมาณสัก15 ปีที่แล้วนะครับ มันมีปลาสับปะรด ตัวเล็กๆตัวนึง มีอยู่แค่ตัวเดียว อยู่ที่กองหินกองหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวนะไปดำน้ำเพื่อจะดำลงไปดู ปลาตัวนี้ซึ่งมีตัวเดียวในท้องทะเล คนไปดำน้ำนี่นะ ค่าเฉลี่ยนะประมาณ 25,000 ต่อการดำน้ำหนึ่งทริป ไม่รวมค่าเครื่องบินไม่รวมค่า จิปาถะแต่ว่าค่าดำน้ำเนี่ยการขึ้นไปลงเรือไปเนี่ย ทุกคนก็ต้องนั่งเรือไปแล้วก็นอนบนเรือเขาเรียกว่า live aboard นะครับออกไปที่ทะเลเนี่ยไปดำครั้งนึงก็ไปประมาณ3วัน5วัน ถ้าจะใช้จ่ายเฉลี่ยนะ 25,000 ถึงประมาณ 35,000 คุณลองคิดดูนะครับว่าปลาตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยครับ วันหนึ่งจะมีนักดำน้ำลงไปดำดูเนี่ย เรือแต่ละลำมีคนตั้งแต่20จนถึง30คนเอาเฉลี่ย25พอ ใช่ไหมครับถ้าเกิดเรือ10ลำ ก็คือ250คน200คนคูณด้วย 30,000 ต่อวันนะ ที่ผมพูดแค่เรือ10ลำนะแต่ในความเป็นจริงมันมากกว่านั้น เพื่อจะดำไปดูไอ้ปลาตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย วันหนึ่งนะครับ ผมไปเดินสวนจตุจักร ผมเจอปลาตัวนี้เหมือนกัน ขายที่สวนจตุจักร800 บาท ราคาแค่800 บาทนะพี่น้อง แต่ถ้ามันอยู่ในทะเล คุณคิดดูวันหนึ่งมันทำเงินให้เราเท่าไหร่ จากนักท่องเที่ยว เห็นไหมครับ เห็นไหมปลาตัวเดียวเนี่ย ที่อยู่ที่สวนจตุจักรแล้วผมเชื่อปลาตัวนี้อยู่ในตู้เนี่ยไม่เกิน3 เดือนก็ตาย มูลค่ามันแค่800 บาทแต่มันอยู่ในทะเล นะครับมีนักท่องเที่ยวฝรั่งเนี่ยก็จะถามเลยว่าจะพาไปดำน้ำมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็มีปลากบมีปลามังกรมีปลาสิงโตแล้วก็มีไฮไลท์ของทริปตรงนี้ก็ได้อ๋อมีปลาสับปะรด คนก็ดำลงไปดูตัวเดียว แล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ น่าจะประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะ ถ้าผิดต้องขออภัย จำได้ว่าที่โลกมีการค้นพบม้าน้ำปิกมี่ ม้าน้ำปิกมี่ มีการค้นพบครั้งแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ นะครับ มันตัวเล็กมาก นะครับ ตัวเล็กขนาดก้านไม้ขีด แล้วที่สำคัญครับมันอาศัยอยู่กับปะการังชนิดหนึ่งนะครับ นะที่เป็นตุ่มๆๆเหมือนตัวมันเลยครับมองไม่รู้เรื่องเลยครับ แล้วบังเอิญนะมีคนไปเจอแล้วก็เอ้ยมันเป็นม้าน้ำนี่หว่าวันหลังเดี๋ยวผมจะเอารูปมาให้ดูเดี๋ยวผมจะไปค้นนะ เชื่อไหมครับนักดำน้ำจากทั่วโลกนะครับ เดินทางไปฟิลิปปินส์เพื่อครั้งหนึ่งจะขอไปดำน้ำแล้วก็ถ่ายรูปมันขึ้นมาผมก็ไป เพื่อจะดำน้ำ แล้วก็ไปถ่าย ไอ้ปลาน้ำตัวเนี้ย ค่าใช้จ่ายประมาณ 40,000 ในการเดินทางไปดำน้ำ เห็นไหมครับ โอ้โหที่ว่านักดำน้ำจากทั่วโลกครับแตกตื่นกันปรากฏการณ์โอ้ยเจอม้าน้ำนะครับ ตัวนี้เดียวครับโอ้โหดำไปนะไปต้องไกลนะเพื่อจะไปดู ม้าน้ำตัวขนาดกลางไม้ขีดยาวมาขนาดนี้ครับพี่น้อง ตัวเล็ก นะเบอร์เนี่ยเราเนี่ย ที่ดูดิครับมันทำเงินก็ประเทศฟิลิปปินส์อย่างมหาศาลเลยครับ ตอนนี้ประเทศเราไม่มีแล้วนะปลาสับปะรดครับไม่มีครับผมดำน้ำมาตอนนี้แม้กระทั่งไอ้ทากทะเล นะพวกนูดดี้พวกนี้เดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีเลย เห็นไหมครับเราสูญเสียมากนะ ไปดำที่ต่างประเทศนี่ครับโอ้โหทำไมสัตว์น้ำก็เยอะเลยของเรานี่ดำไปผมว่าคนเยอะกว่าปลานะ เห็นไหมครับเพราะวันนี้นะเรือประมงไทยนี่มันจับกันจนแบบแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว จับกันแบบ ปลาที่ตัวใหญ่ก็เอาไปขายส่งภัตตาคารไอ้ส่วนปลาเล็กปลาน้อยที่ติดมาก็ทำปลาป่น มันน่าเสียดายของมากเลย เห็นไหม นี่ผมว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเลิกยอมเลิก เพื่อจะเปิดธุรกิจใหม่ได้แล้วนะ ผมว่าทะเลไทยมันดีนะหนึ่งมันปลอดภัย เราไม่ค่อยมีภัยธรรมชาติคลื่นลมเราก็ดีทะเลเราก็อุ่น ผมไปดำน้ำที่อื่นมันไม่หนาว แต่บ้านเราเนี่ย มันแหล่งที่เหมาะมากเลยนะนักดำน้ำที่เกาะเต่าเยอะมากเลยครับ แต่เราก็ไม่เคยจัดระเบียบ นักดำน้ำเยอะจนกระทั่ง ปะการังชิบหายหมดแล้วตอนนี้ นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราเอามาเลยเนี่ยพื้นที่ติดกับเราเนี่ยโอ้โหปลาแม่งห่างออกจากทะเลไปประมาณสัก100 เมตรโดดลงไปน้ำนี่ปลาเป็นแสน บ้านเรานี่นอกเรือไปนั่งเรือไปคืนนึงนะ ลงไปดำใต้น้ำไม่ใช่จะไม่มีปลาให้ดูเลย ผมเสียดายมากเลยภูทับเบิกกับไปเขาค้อเนี่ย เป็นแหล่งที่มีโอโซนติดอันดับโลก แต่เราก็ไม่สามารถทำเงินกับพวกนี้ได้เลย มันจะมีแค่ช่วงหน้าหนาวที่อากาศเย็นตุยๆหน่อยเนี่ยผู้คนก็แห่กันไปจนกระทั่งว่าไม่สนุก แล้วก็ไม่ได้ตังค์ด้วย แล้วก็สร้างปัญหาด้วยทำให้เกิดมลพิษอากาศเสียรถติดเผาน้ำมันทิ้ง นั่นเป็นการสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ถ้าระบบการจัดการไป นะแล้วคนจะไปเที่ยวพวกนี้ก็หนึ่งต้องมีการจอง นะครับคุณไม่ได้จองคุณไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นคุณไปเที่ยวอย่างบาน่าฮิลของเวียดนามเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้จองไปคุณไม่มีสิทธิ์ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องเริ่มเอาระบบการบริหารจัดการมาเพราะอะไรครับวันนี้ ประเทศเราต้องการรายได้เข้าประเทศนะ อะไรที่ทำแล้วเราไม่ได้รายได้เราก็ไม่ควรจะทำ วันนี้นะครับอุตสาหกรรมบางประเภทวันนี้เรามีคนงานต่างด้าวอยู่ในประเทศเราเนี่ย ประมาณ เขาว่ารวมๆนะประมาณ10 ล้านคนนะ คุณลองคิดดูเลยคนเหล่านี้ ส่งเงินกลับประเทศ เอาแค่คนละหมื่น นะครับ คนละหมื่นนะ10 ล้านคน เดือนละหมื่นล้าน เฮ้ยเดือนละแสนล้านเลยนะ ใช่ไหมครับ เนี่ยเราไม่ได้มองมุมนี้เลยนะว่าวันนี้มีแรงงานต่างด้าวกำลังส่งเงินออกกลับบ้าน เพียงเพราะคนไทยต้องการใช้แรงงานถูก เรามองแค่ว่าเราได้มีแรงงานถูกและผลิตสินค้าราคาถูกเพื่อส่งขายแต่เราต้องแลกด้วยทรัพยากรธรรมชาติแลกด้วยขยะอุตสาหกรรมแลกด้วยสารพิษน้ำเสีย ที่ต้องทอดทิ้งอยู่ในเพื่อจะได้สินค้าราคาต่ำส่งไปขายเราก็ยังเสียเงินออกไปกับแรงงานต่างด้าวมากมายมหาศาลมาก ใช่ไหม วันนี้ในประเทศเรามีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ไม่กี่ที่ ไปเชียงใหม่ก็ดอยสุเทพดอยอินทนนท์ กูก็ไหว้จนกูไม่รู้จะไหว้ไงแล้ว <laughs> ไม่รู้จะไปไหนแล้วครับใช่ไหมไปพิษณุโลกก็ แล้วเข้าเมืองก็ไหว้พระพุทธชินราชก็ไหว้จนไม่รู้จะไหว้ยังไงแล้ว ไปพัทยาก็ ไม่รู้จะไปเที่ยวอะไรเอาไปเมืองจำลองไปเมืองนะ ก็มีอยู่ไม่กี่ที่ใช่ไหมไปสวนนงนุช ดังนั้นการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเราเนี่ย ผมนึกถึงตอนที่ผมไปเที่ยวออร์แลนโดนะครับ เมืองนี้เป็นเมือง เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะสวนสนุก ดิสนีย์แลนด์ยูนิเวอร์แซลสตูดิโอ MGM Studio ซีเวิลด์เรานี่อยู่ที่นี่หมดเมืองนี้ ไปอยู่สักวันสองวัน เราก็ได้เที่ยว แล้วก็ไปนู่นวันหนึ่งไปนี่วันหนึ่งก็ใช้เงินใช้ทองกันมหาศาลเหมือนกัน ก็ทำรายได้ ผู้คนก็กินก็ใช้ นะครับเศรษฐกิจในท้องถิ่นก็ดีแต่วันนี้คุณลองดูในการท่องเที่ยวเรามันตามยถากรรมเลย รัฐบาลไม่เคยลงทุนหรือไม่เคยส่งเสริมให้นักลงทุนมาลงทุนเลยผมบอกตรงเสียดายนะ ถ้าเรามีการจัดระเบียบ หนึ่งคนไปเที่ยวก็สนุกประเทศก็มีรายได้ จนวันนี้ผมไม่รู้จะไปไหนแล้วนะในประเทศไทยบอกตรงนึกไม่ออกจะไปไหน